ปีใหม่ วางแผนเที่ยวเติมบุญ ไหว้พระเสริมสิริมงคล ไปกับเก้าวัดสวยภาคเหนือ ที่นอกจากจะได้เที่ยวชมความสวยงาม ยังได้อิ่มบุญ อิ่มใจ จะมีวัดไหนน่าเที่ยว น่าตามรอยกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่วัดพระธาตุดอยพระฌาน เป็นวัดที่อยู่บนยอดเขาสูง ตั้งอยู่อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เดินเข้าไปเจอกับซุ้มประตูโค้งวิจิตรการตา บนลานวัดสามารถมองเห็นวิวอำเภอแม่ทะได้แบบพาโนรามา วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ หรือชื่อเดิมว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดง วัดนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงที่สร้างจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน จุดไฮไลท์ก็คือเจดีย์สีขาวที่เรียงรายเหนือหินได้อย่างน่าอัศจรรย์ ถูกยกให้เป็นสิบอันดับ Unseen Thailand วัดห้วยปลากั้ง วัดชื่อดังของเชียงราย ตัววัดตั้งอยู่บนเนินเขาโดดเด่นด้วยเจดีย์สูงเก้าชั้น ที่มีรูปร่างทางสถาปัตยกรรมที่สวยงามและแปลกตา ภายในเจดีย์พบโชคธรรมเจดีย์ยังประดิษฐานพระพุทธรูปและพระอรหันต์ปางต่างๆ รวมถึงรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักจากไม้จันหอมองค์ใหญ่ที่สะดุดตามาแต่ไกล วัดพระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์สถิตมหาสันติคีรี ตั้งอยู่บนยอดดอยสูงสุดของแม่สลอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่า เป็นเจดีย์แบบล้านนาประยุกต์ ประดับกระเบื้องสีเทา เรือนธาตุประดับพระพุทธรูปยืนสี่ทิศ และองค์ระฆังประดับแผ่นทอง วัดพระธาตุเขาน้อย วัดสวยเมืองน่าน ซึ่งมีไฮไลท์เด็ดอยู่ที่จุดชมวิวสุดกว้างขวาง ประดิษฐานพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน ที่ผู้คนนิยมขึ้นมากราบไหว้พระ พร้อมชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร เป็นอีกหนึ่งวัดชื่อดังของชาวเชียงใหม่ ตั้งอยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ตัววัดก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนา มีเจดีย์ทรงเชียงแสน ลานเจดีย์เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์เมืองเชียงใหม่ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาวัดพระธาตุดอยคำ หรือที่ใครๆรู้จักกันในชื่อ วัดหลวงพ่อทันใจ เป็นวัดที่สำคัญของเชียงใหม่ มีชื่อเสียงในเรื่องของการขอพรบนบานศาลกล่าว นอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวภายในวัดที่สามารถมองเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว วัดผาลาด ตั้งอยู่เชิงดอยสุเทพ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีความสวย สงบ ร่มรื่น และมีน้ำตกไหลผ่าน สถาปัตยกรรมในวัดสร้างขึ้นแบบศิลปะพม่า เป็นอีกหนึ่งวัดสวยเชียงใหม่ที่ใครมาก็ต้องแวะ วัดเด่นสลีศรีเมืองแกน หรือที่เรียกกันว่าวัดบ้านเด่น เป็นวัดสวยขึ้นชื่อของอำเภอแม่แตง ภายในวัดมีพื้นที่กว้าง ร่มรื่น และมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่สวยงาม ลักษณะรูปแบบสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ ถูกใจที่ไหน ปีใหม่นี้อย่าลืมไปสักการะวัดสวยภาคเหนือกันนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม tripgether กันด้วยนะ